สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ มาแล้วมาแล้วบ่ได้พาพี่พาน้องลงท่งลงท่า 3-4 มื้อ แม่นบ่แม่นอาจจะแม่น มื้อนี้ได้โอกาสพาพี่พาน้องมาลงท่งลงท่าหาอยู่หากิน ตามภาษาผู้เฒ่าสองเฒ่านี่ละจ้าพี่น้อง จักสิมีหยังบ่มีหยังดอก ใส่ไว้ก็เลยต้องมาเบิ่งมาแยงเพิ่นธรรมดาล่ะ มีบ่มีก็ต้องมา
โอ้น้ำบกว่ามันน้ำ
น้ำบกแม่พี่น้องน้ำบก หลังจากเมื่อคืนฝนตกบักแฮงหนึ่งเพราะว่ามันบ่ตกหลายมื้อละ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
เอาสวีรัต
เป็นจังได้แข็งแรงละบ่ค่อยมาลุยแท้
ไข่แน่ไข่แน่
หลังจากไปฉีดวัคซีนมาก็เฮาพักผ่อน 2-3 มื้อเนาะพี่น้อง พอไปได้มาได้ก็เลยว่าเฮามาเบิ่งสิ่งเบิ่งของเฮาสะก่อน ว่ามันยังอยู่คือเก่าบ่ยังอยู่ก็อยู่คือเก่าบ่มีหยังพี่น้องอีหยังก็บ่เข้า ปลาเปือก็บ่มี เป็นจังไดน้อพี่น้อง ผู้ใดโศกหมานบ่น้อมื้อวานนี่ ผู้ใดโศกหมานกะ ไผมาล่วงในพี่น้อง บ่มีกะบ่เป็นหยังสำหรับผู้เพิ่นอันหมานก็ดีใจนำเพิ่น ผู้เพิ่นบ่หมานก็เอาไหมพี่น้อง วันพระบ่มีมื้อเดียวดอกเพิ่นว่า
ว่าน้ำสิเปิดยัง
สำหรับผู้เพิ่นใดเพิ่นก็ได้หลายคักเนาะพี่น้องเนาะ ท่านอำมาตย์จังสี่พวกพระเอกจังสี่ เพิ่นพากันได้คักได้แน่เพราะว่าเพิ่นซื้อป้ายทะเบียนรถเพิ่น เอาเพิ่นได้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะดวงเพิ่น แข่งเรือแข่งพายแข่งใดเพิ่นว่าแข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้ดอกพี่น้อง มนเขาไปย่างนั่น เฮ็ดปวกจังใดฝนหัวแต่ตก
ว้า ออกเสมอเลย
หาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้องจ้ะ แม่หนุ่ยกับข้ายากน้ำเบียกน้ำงาน
ปลาเข้าไปกินแล้วปลา
เอาไปกินตัวเบ็ดกับบ่อยู่ มีบ่อยู่บ่เบ็ด
โอ้ยเหลียวโอ้ยอุ้ยยังนั่งอยู่
ยัง
ปลาเดียว เพื่อไม่เอาเรียน
ใส่เบ็ด เบ็ดอยู่ใส่เจ้าคือเศร้าไวๆนุก
เอา
มันคือบ่มีหอดปอม
ว่าแล้วมันถือปลาเข้าไปกินนะ โอ้ย
โอ้เอาเขาก็สิเอาแต่มือแรกพุ่นละพอเขาบ่ได้มา 3-4 มื้อแล้ว
ว่าแล้ว
เราอันใส่เบ็ดไว้นี่ ปลามันแล่นเขาทอบ่เจ้าแนมเห็นบ่
เพราะว่ามัน ปลาอยู่ในเบ็ดแลนดินเนาะ
บ่น้ำมันกระเพื่อม ตาลายบ่ บ่เห็นหอด
บ่แล้วปลาแลนมา
บ่เห็นหอดเบ็ดพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับ
มันบ่มีมันก็มีฟองน้ำหั่นตัวเจ้าเสียสวิงไปเศร้าหาเฮ็ดหยัง
เนี่ ยเขาหัก เอาเหรอ
เออ
บางไงได้บุญ
ปลาคอ เพราะว่าหนูเห็นปลาลูกคอกอยู่นี่อ
ใช่
ยู่นี่ล่ะ ถ้าสิถือกระถือปลาคอล่ะเขาหักเอาเบ็ดไปพี่น้อง
พ่อเรากินเนาะ
ไปหยังทางนั้นบัดนี้ บ่ไปน้ำเด้อ มื้อนี้ยังมีอีกมื้อนึงพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี่ ผ่านพ้นไปด้วยดี ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่ ป้าดโชว์อันผีบังบดแม่พี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดคือคักคือแน่แท้ เมื่อแรงผู้ใดอันบ่ทันได้เบิ่งกะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วใดเมื่อแรงบัตรราคา100 บาทพี่น้อง สาวน้อยปะทะระเบียบเมื่อแรง บรรยากาศ ที่พอลงไปพุ่น แม่หนุ่ยบ่ลงไปเพราะว่า เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิเปียกแม่หนุ่ยว่าหนึ่งเข่าได้นี่ ลุกล้างแต่หมอก่อน ก็ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็บ่ทันลุกเนาะจ้ะ กลับไปค่อยสิไปหนึ่ง ฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางใดเจอน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ จักอีหยังดอกประเทศเฮาบ้านเมียงเฮา เดี๋ยวก็ว่าโควิด ไหนสิว่าน้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆพี่น้อง จักมือนึงมันสิเป็นมือของเฮาดอกมันบ่กล้าอยู่นำเฮาตลอดไปดอกอีหยังก็ได้ ให้กำลังใจเจ้าของไปมือๆเนาะพี่น้องเนาะ อะหยัง หาพ่อ อีหยังเบิด
มันปิดปากเป็นโคกสิ
<laughs> ได้หยังบ่ เราว่าเราได้ปลาพี่น้อง แม่หนุ่ยเลยสิย่างมาเบิง ห้องอกออกอยู่ เอาไปใส่น่ะ พูน ในปลาหยัง
มาต้องไว้
เอามาพี่เอามาพี่
ออก
โอ้ยดินแห้งแท้มันสิออกเด้ มันแห้งห่าง
เอ้ย
นั่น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  สวิงก็ตื้นๆ
ปีนปากขึ้นโคกมันคือเขา
เขายกเบิงหรอมั้งนั่น เรียบร้อย
เนาะ โอ้ลาปตอกแล้ว
เด็กคู่หนึ่งบ่
กูนึงผัวเมียเดี๋ยว
คนได้ปลาตองคู่หนึ่งพี่น้อง ดิ้นตกน้ำเลย
โอ้ย ปีนจะได้ปั่น
ไหนดูซิ ได้ปลาตองคู่หนึ่งพี่น้องอ้าวแล้วง่ายละบันปาดกำลังงามเลยนี่
ใช้เหล้าเหนียวเป็นบ่
ฮะ
เหล้าเหนียว
มันปวดแขนนี่แล้วมันต่ำบ่ได้ พี่น้อง
มันไม่ปวด
แล้วง่ายแล้ว
ปากเป็นโคกเพราะว่าถือว่านี่
ฮะ
อันนี้ปิ้นปากเป็นทั้งโคกว่า
ไผปินเจ้าปินเรือเขาลักยาม
เขาถือเป็นเขาปิ้นตัว
<laughs> เขาลักยามอัน เอียงเขาเอิ่นเพิ่นจะเขาเอิ่นเอียงดอก แล้วหันปากขึ้นโคกคนไข่ตัวมันติดปลาตองให้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวแม่หนุ่ยเมียนปลาสะก่อนพี่น้องเอาปลาใส่กระสังก่อน วันนี้ได้นางตองสองตัว เว้ยเว้ย กำลังงามพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวสิยามรอบบัดนี้พี่น้องย่างรอบ บรรยากาศ เสาร์นี่เนาะจ้ะ ฟ้าเป็นยางสีจักหน่อยแต่ว่าก็ยังมีแดดอยู่ พอเราก็หัวแต่มา
หลังนี่กันนะ
เราสิลองไปเปลี่ยนทางปาก เขาเอิ่นอีหยังเนาะ รอบใหญ่บ่ แต่ว่าคอนโดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาลักเบิดแล้วคอนโด
เป็นแล้วง่ายขนาด ได้รับง่ายเห็นแล้ว
สิมีหยังบ่พี่น้อง นึกว่าเสียงปลาดิ่นบ่ได้แถ่ตำ
เหยียบตีน พูดแน่ก็บ่ได้มันปลาคือว่าเขา มันเป็นแม่มันหยัง ไปได้5 ปีแล้ว
5 ปีบ่มีหยังเกิดขึ้น
เนี่ย ทางนี้ก็บ่มีหยัง นี่ก็สิมีนี่แหละ
จันก็ตั้งแต่พร้อมคนพุ่น
<laughs> สวดศาสตร์
อิหยังดำๆ
แล้วนี่ก็แม่แม่แม่หนึ่ง สี่มือ
มีแต่ปลาเดิดพี่น้อง มีแต่ปลาจีเดิด
โอ้ยคันยามบ่มีก็แล้วย้อนอยู่ดิ บ่ได้แล้วย้อนอยู่ดิ ปานบ่ได้ใส่แนะนำ
<laughs> ปานระวังไว้เทิงโคกบ่ ปลอดภัยปลอดภัยโพด
ง่ายเลย
เอา
นี่กระบู ปลาคอ
ปลาคอน้อย
ยุ่งแมวยังก็ปวดแต่หู
ยุ่งหลายหลายเด้
เอากระสังเอาปลาใส่กระสังไป
ใส่แล้ว
แค่ละ ปลาย้อนมานี่ใช่
ว่าแม่นเหยียบแล้วบ่
โอ้แต่มันโยนมันนี่แห้งเนาะ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดกลุ่มปิดมื้อแลง
มันขึ้นเขาก็ทายได้ดิ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สก่อน
เอาปลาโยนมานี่เจ้าไปใส่
สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ
คน โอ้ ใช่ ใส่บิด